สวัสดีครับพี่น้องมานี่ โอ้ มากับเซาครับวันนี้ที่พาพี่น้องมายามเบ็ดครับ ใส่เบ็ดกับใส่ด่างไว้ ร่มกับแห้งแห้ง หนาว ตื่น มื้อนี้ก็ตื่นสวยยังไงอยู่ครับ ตี 5พอดีแล้ววะ คุณครับบางงาไผ่เนี่ยมันร่มแห้งบ่แห้งครับพี่น้องเนาะคุณ หนาวก็หนาว อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นครับมีจักตัวบ่ครับ ลุ้นน้ำกันเด้อบาด ไป เบิ่งตะฟังยังนะครับ ขี้ฟ้ากำลังขึ้นครับพี่น้อง ลงไปหาเบิ่งเหี้ยครับ อุ้ยหนาวครับหนาวหนาว หนาวใส่ปีใหม่ทุกครับพี่น้อง โอ้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเสียงก็เปลี่ยนครับ บรรยากาศรอบยังครับพี่น้อง ยังเศร้าๆหนาวๆมาไปรอลุ้นน้ำกันครับมีจักตัวบ่ครับเดี๋ยวสิพยายามติดกับยามด่างไว้ครับบาดนี้ ไปลองเรื่องลังแรกครับ หมาหนมันครับเราลุ้นไปน้ำกันเลย มีจักตัวบ่เนาะ คนเกี่ยวบ่ครับ หลังแรกเลยครับ โอ้เป็นมีตัวครับหลังแรกพี่น้อง โอ้ หลุดครับพี่น้องหลังแรกครับ ห้อยหลุดครับ คลิปนี้จะใส่ได้ไหมครับ เดี๋ยวจะเอาตอนปลามันถือเลยครับให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ โอ้ร้อนดีอยู่ครับ โอ้ล้างอยู่บ่ร้อนครับพี่น้อง เฮียปลาสวยหน่อยไม่เข้าแล้วครับ โอ้ลงไปแห้งครับพี่น้อง มีปลาขาวจักโตแล้วครับ รอลุ้นนำกันเลยครับ สิหมานปลาขาวบ่ ช่วงปลากินเบ็ดเหรอครับพี่น้อง ก็มึงกันนะ ปลายังครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ อู้ เป็นหยังวะ โอ้ พี่น้อง โอ้ ครับ ปลาค่อครับ ปลาค่อ แต้มแรกครับ หลังที่สี่ครับ มาแล้วครับ ใส่ปอกคือเก่าครับ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ใสสวยอยู่ครับ มา รอลุ้นหลังต่อไปเลยครับ โอ้ มีเขาพอเลยเดียวครับพี่น้อง นี่จะสูงเนาะ พี่น้อง เป็นของเรา ปวดร้อนครับ สงสัยเหยื่อตายครับหลังนี้ เหยื่อน่าจะตายแล้วครับ โอ้ ปลาบ่พอกินไปเลยครับพี่น้องมัน ผมก็ได้ปลาตัวเดียวครับ อย่ามาตัดตั้งแต่ หลังนี้ตัวมีหยัง เหยื่อตายครับ บ่ได้มายามแล้วมันขึ้น เลยบ่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อพร้อมครับ โอ้ ขาดครับเบ็ดหลังนี่ หมากเบ็ดหายเลยครับ ที่มันปลามันค้นเอาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ผมให้ปลากินตะฟังเนี่ย เป็นบ่วงไปเลยครับ ให้มันขวนดินเลยครับ โอ้ ครับ บ่ได้มายามยามคืนครับ บ่หมานครับมื้อนี้ ขาดครับ ขาดหลังหนึ่งครับมื้อนี้ ขาดแล้วครับ โอ้ ขาดแล้ว ขาดเลยครับพี่น้อง บ่ได้มายามครับ ใช้ปลาโดใหญ่กินครับเพราะปลาโดมันหลาย อาจจะเป็นปลาโดแล้วครับกิน แล้วทกขาดไปเลย ไปรอลุ้นหลังต่อไปนะครับที่มีอีกบ่ โอ้บ่มาเลยละครับวันนี้ พี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ว่ามันครับวันนี้ โอ้ เห็ดปลาคอตัวเดียวครับ เห็ดปลาคอตัวหนึ่งครับ ปลาขาดเป็นว่าเป็นรังนี่ตลอดเป็นต้นครับ เดี๋ยวเป็นไงรังนึงตลอดนี่ครับ งั้นปลากินคือมันข้นเอาพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปยามด่างต่อเลยครับบาดนี้รอรุ่นด่างครับมันบ่มัน นี่จะตัวบ่ครับปลาด่าง แต่ว่าใส่เบ็ดบนนี้บ่มันนั่นแหละครับมันนี้ เบ็ดปลาคอตัวนึงกับเบ็ดขาดหลังนึง กลางน้ำขึ้นไปสองปากครับ8 เส้นกับ7 เส้น นี่ยังบอกครับเจ้าโตบ่ กลางคมไม่คมป้าไปที่นะครับ โอ้ยเนี่ยโตบ่เนาะ นี่เอากินง่ายกินแรงบ่เนาะ เก็บเบ็ดกันครับ ของดึงอย่างเดียวครับ หมดบ่ได้ครับ นะ พอตะวันกับของเลยบาดพี่น้อง ของข้างในก็ดึงแล้วครับ โตเนาะ มาแล้วโตแล้วครับเลย โอ้ปลาดังกับอะไรนักโตแล้วครับนี่ ปลาด่างกับมันหมานเลย มันเป็นจั่งใดน้อ มันคือบ่หมานแท้น้อครับ มัน ขนาดกางพกไม้พกไรไปยังมีปลาถืออยู่ครับผม เอ้า มาตัวนึงแล้วครับ ปลาตะเพียนไฟ 8 เซนครับพี่น้อง ตัวแรกครับ แต้มแรกของด่าง 8 เซนครับ เอ้า เดี๋ยวปนอีกแก้อยู่ครับ บ่ลืมนึ่งข้าว คือเพิ่นว่าหั่นละ จั่งใดก็ได้กินครับ บ่ลืมนึ่งข้าว อ่ะ ตัวสอง โอ้ เกียบมันรอดครับ โอ้ เกียบมันรอดครับ ปลาค่า 6 เซน ถือด่าง 8 เซนครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง อาจจะน่าเบื่ออยู่ครับ มันบ่หมานครับมื้อนี้ ตรงนี้บ่ค่อยได้ไปซิดเบ็ดนะครับ เนี่ยขึ้นไปบ่ค่อยได้ครับ หาดมันตื้นหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหาโอกาสให้ซิดเบ็ดให้พี่น้องมันจังมืออยู่ครับ นี่ครับ ปลาด่างแต้มสองครับ โอ้ มาอีกครับ แต้มสามครับ ใกล้ๆกันเลยครับนี่ นี่ครับ แต้มสาม โอ้ ปลาตะเพียนครับ 8 เซน ถือแนวใดเนาะบาด จังพันคักพันแน่พี่น้อง สองสามตัวครับ เดี๋ยวง่ายแล้วครับบาดนี้ มาสิบ่หมานจักอันจักแนวเนาะ แต่ก็หมานอยู่ครับ บ่ขาดแรงขาดง่ายหรอกครับพี่น้อง ปลาบ่แล่นครับ หนาวครับมื้อนี้ โอ้ ลมไปแฮงครับ เบ็ดก็บ่หมานมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่ได้มายามยามคืนครับ หลุดหลายโตอยู่ บ่มีหยังหลายครับ 8 เซนมื้อนี้ ปลาสองโตสามโตครับพี่น้อง ไปรอลุ้น 7 เซนนำกันเลยครับบาดนี้ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องโอ้ หนาวก็หนาวครับใกล้ปีใหม่ครับหนาวใส่ปีใหม่อีหลีคนว่าล่ะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศพายเรือครับ บรรยากาศยามเช้าดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง บ่เดี๋ยวดังทีมากลางครับวันนี้ กลางตะดังห้างสองปากครับ ครับพี่น้องก็รุ่นด่างเจ็ดเส้นเลยครับ ยังจะโต น้ำกันเลยครับบาน ของบางสุดท้ายครับ รอรุ่นเจ็ดเส้นเลยครับ ยังโตวะ เดี๋ยวตัวเดียวสุดท้ายแล้วครับพี่น้องหวาน มาแล้วครับตัวแรก หอยเชอรี่ โอ้มันบอกหอยมันอยู่ไหม เนี่ยมีแต่บอกหอยอยู่แล้วครับ ด่างบอกหอยเชอรี่ว้า มันแต่บอกหอย ปลาไปตั้งแต่เบิดหม้อ เอาแต้มแรกครับเจ็ดเส้น โอ้ ต้องถือปลาต้องของความพี่น้อง ครับ ตะเพียน ปลาสองสามตัวครับ โอ้อยากย้อนแสงนะครับ หน่อยนะครับ ครับ เปลี่ยนเส้นตอนแรกครับพี่น้อง ของอย่างนอกบาน ดึงแล้วครับคลองกันเลย ครับตัวสองครับ โอ้ถือแสงแดดมันก็อุ่นครับพี่น้อง ลมก็แห้งหนาวก็หนาวครับ เริ่มอุ่นมาหน่อยแล้วครับถือแสงแดดบัด ปลาเจ็ดเส้นครับพี่น้อง มีจะโตวะ ต่ำอยู่ครับมีต่ำอยู่เอา โอ้ หมายอยู่ครับ7 เส้นมาเลย สองสามตัวอยู่ครับ8 เส้นจังเลย สามตัวครับพี่น้อง มาอีกบ่ โอ้ มาอีกแล้วครับ อีกแล้ว ปลากำครับ อีกำพี่น้อง นี่ครับ อีกำตัวหนึ่งครับ บ่แถมจักโตบ่ เอา สองเลยครับพี่น้อง รอฟังครับ รอฟัง ครับ หมดแนวแต่รอบาทที่ต้องเกี่ยวกับเกี่ยวเนี่ยนะ ครับ ตัวนี้ เอ้า เนี่ยกับหมูป่าหมูดงไปแล้วครับพี่น้อง ปลาเจ็ดเส้น กลางล้อกลางดังล้อเบิดครับพี่น้อง กลาง ไม่มีหมองกลางครับ อะไรดัง ว่านเนี่ย เป็นที่กลางทิ้งไว้ฟัง เป็นยังไงครับ ที่นี่ครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดยามดางครับ เนาะสิเบิ่งปลามื้อนี้ครับ ปลาเช้านี้ได้จักตัว บ่มีหยังหลายหรอกครับ EP นี้ พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ แล้วก่อนแสงครับ นี่ครับ บรรยากาศ สรุปยอดครับพี่น้อง ปลาด่างครับ โอ้ ได้น้ำปลาด่างครับ นี่ครับ ปลาค่อ ถือเบ็ดตัวเดียวครับ กับเบ็ดขาดหลังหนึ่ง นี่ครับ หลักฐาน ขาดเรียบร้อยพี่น้อง จักขาดปลาคือแม่นคนออกก็บ่จักครับผม ไป คลิปนี้มีหยังหลายครับพี่น้อง บาดนี้ เตรียมลาพาจากครับ พาพี่น้องมาหาอยู่หากินซื่อๆดอก อะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ